ไปยังสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU นะครับ ผมเปา iHAVECPU กลับมาเจอทุกท่านเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันนั่นเอง แล้ววันนี้เป็นวันพุธที่ 25 สิงหาคม ส่งเรียบร้อยนะครับ น่าจะหลัก 40 กว่าเครื่อง มีทั้ง Mercular มีทั้ง Shopee มีทั้ง Lazada หรือว่าสั่งตรงกับ iHAVECPU โอนเงินเข้าบริษัท iHAVECPU จำกัดก็ได้นะครับ ก็จะได้รับสินค้าปกติเหมือนกันนะครับ สั่งสเปค สอบถามสเปคเพิ่มเติม แฟนเพจ iHAVECPU Line @iHAVECPU YouTube iHAVECPU และทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU นั่นเอง โอนเงินมัดจำมารับสินค้า โอนเต็มมารับสินค้าที่สาขารามอินทราได้ ไม่ทราบสเปค ไม่รู้จะจัดยังไง สอบถามแอดมิน อยากเห็นของจริง อยากจะสเปคเอง อยากนู่นอยากนี่เอง ไปจัดได้ที่ iHAVECPU รามอินทรานั่นเองนะครับ นี่เครื่องที่จัดส่งวันนี้ทั้งหมดนะครับปั๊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 บอย่างนี้เครื่องพร้อมจออะไรต่างๆนานาซึ่งอย่างที่ผมบอกทุกครั้งว่า iHAVECPU นั้นทำทุกราคานั่นเองไม่ว่าลูกค้าจะมีงบประมาณเท่าไหร่ งบเยอะงบน้อยอะไรยังไงก็ตาม ผมเองจัดได้หมดแล้วกัน เรามีเครื่องตั้งแต่ 11,890 หรือถูกกว่านั้น 16,000 หรือ 9,000 กว่าบาท ที่เป็นพวก 200 GE 3000G Athlon หรือว่าจะข้ามไป Ryzen 3200G หรือว่าตัวสุดอย่าง AMD Ryzen Threadripper 3995WX ตัวละ 400,000 ก็ทำได้ที่เป็นเครื่องทั้งเครื่องที่ผมเคยไลฟ์ไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย iHAVECPU ทำทุกราคานั่นเองยังไงผมฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราใน Facebook อย่างเดียวนั่นเอง เอาล่ะนะครับ วันนี้ 4 เครื่องเมื่อวาน ใครเป็นคนเลือกเครื่องเนี่ย อันนี้วันนั้น 4 เครื่อง ขาวล้วน วันนี้จะเป็นดำล้วนทั้งหมดนะครับ เมื่อวาน 200,000 กว่า อันนี้อยู่ในระดับที่จับต้องได้นั่นเองประมาณ 84,000 ผมไม่แน่ใจนะครับ ลูกค้าสั่งมาผมก็เริ่มประกอบนะครับ อย่าบอกว่าไอ้แฮประกอบแต่เครื่องแพงแต่ลูกค้าสั่งมาผมก็ต้องประกอบผมเองจริงๆแล้วเราประกอบตามงบประมาณของลูกค้าอยู่แล้วลูกค้าสั่งอันไหน เราก็จะประกอบอันนั้นนั่นเองนะครับ เคสตัวหนักสุดคือ Corsair 4000X นะครับ 4000X จะเป็นข้างหน้าจะเป็นตัว Temper Glass และมีพัดลม 3 ตัวอย่าง Corsair SP120 จำนวน 3 ตัว ช่วยในการระบายความร้อน ผมย้ายพัดลมมาตรงนี้ตามสูตรเลย ถ้าคุณใช้ชุดน้ำจาก Corsair เช่นเดียวกันคือ Corsair iCUE H150i Elite Capellix ไฟทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟเมนบอร์ด ไฟบล็อก ไฟแรม ไฟการ์ดจอทุกอย่างไฟพัดลม sync กันหมดนะครับ และปรับไฟผ่านโปรแกรมตัว iCUE ได้ CPU จะเป็นตัว AMD Ryzen 9 5900X 12 Core 24 Thread ตัวรองท็อปนะครับ แค่นี้ก็เหลือ ๆ แล้ว 4.8 GHz Max Boost ใครอยากได้ต่ำกว่านี้ไป 5600X 5800X หรือใครอยากได้สูงกว่านี้ไป 5950X นั่นเองเนาะแต่ว่า 5600X ก็แรงแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสุดแท้แต่ความต้องการของลูกค้านะครับเมนบอร์ดเป็น ROG ฮะ ROG Strix B550E Gaming ตัวนี้คือตัวที่หนักข้อพอสมควรของตัว B550E นั่นเองนะครับภาคจ่ายไฟนี่คือเท่ากับ X570 ก็ว่าได้ครับชิปเซ็ต B550 ก็จริง RAM 16ไม่ใช่ตัวภาคจ่ายไฟ 16 เฟสนะครับ Heat Sink ระบายความร้อนทั้งหมด ครบทั้งหมด ข้างบนข้างๆ ด้านหลังตรงนี้ ฝาหลัง P mount อยู่แล้ว M.2 Armor ทุกอย่างครบหมด แรมขนาด 32 กิกจาก Corsair Vengeance RGB Pro SL 32 กิก bus 3,200 MHz ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเป็น 16 กิก 2 แถว Dual Channel การ์ดจอจะเป็น GeForce RTX 3080 จาก Galax ตัว One Clip Booster ตัวนี้เป็น LHR นะครับ RAM 10 กิก GDDR6X ดังนั้นการ์ดจอที่ LHR กับไม่ LHR เล่นเกมเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเพราะว่าตัวพัดลมก็จะเป็น 3 ตัว แล้วก็จะมี One Clip Booster พัดลมตัวที่ 4 แต่ว่านี้ผมใส่ไม่ได้เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันติดแรมนะครับเลยใส่ไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ power supply เป็น 750 วัตต์ 80 plus จาก Thermaltake TR2S Series 750 80 plus ตรงนี้ NVMe M.2 จาก Seagate Barracuda Q5 SSD ตรงนี้ 500 กิก 2,300 เมกนั่นเอง จบทั้งหมดมาในโทนดำล้วน ดังนั้นเนี่ยบางคนอาจจะชอบขาวล้วน บางคนอาจจะชอบสีชมพู บางคนอาจจะชอบสีดำนะครับ สุดแท้แต่ความต้องการนะครับ วันนี้คือดำล้วนทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้า drop ลงมา 57,000 58,000 นะครับ Corsair จะลดจาก Corsair 4000X ตัว 3 พัดลมจะเป็น Corsair 4000D ตัวหน้าเรียบแทน ซึ่ง Corsair 4000D เขาเรียก 4000D ตัวหน้าเรียบเดี๋ยวก็คือ 4000D ปกติ มันก็จะมีตัว Airflow ด้วยนะครับ 4000D เชื่อไหม มีคนบ่นใน YouTube ด้วยว่าเบื่อ ไลฟ์เยอะมากเครื่องนี้ตัวนี้เคสเนี้ยนะครับ CPU i7 700K ครับ 8 core 16 thread Turbo 5 GB RAM 16 GB จาก Kingston Fury ระบบระบายความร้อน i7 ตัว K นี่เขาไม่ให้ชุดระบายความร้อนมาให้แต่ CPU มานั่นเองจะเป็นตัวชุดน้ำจาก PC Cooler GI CX240 ARGB CPU All in One Liquid Cooler ชุดน้ำ2ต่อ 240 มม ที่ support TDP มากสุดถึง 250 วัตต์นะครับหม้อน้ำมาตรงนี้ 2 ตัว2ตอนปุ๊บพัดลม 2 ตัว ไฟ RGB มีทั้งที่พัดลมปุ๊บ 1 2 แล้วก็มีไฟพัดลมที่บล็อกด้วย การ์ดจอจะเป็นตัว MSI Ventus 2X GeForce RTX 3060 2 พัดลมมีbackplate สวยงาม 8 pin 1 ช่อง Power Supply 650 วัตต์ Antec Atom นะครับ แล้วก็มี SSD มี NVMe M.2 ก็สามารถที่จะใส่เพิ่มเติมได้นั่นเองนะในเครื่องนี้จบนะครับ จบเรียบร้อยลูกค้าสั่งทำประมาณนี้นั่นเอง อีกเครื่องหนึ่งอันนี้คือถูกอัปเกรดมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ เครื่องนี้มา 30,000 กว่า แต่ว่าถ้าลูกค้าเอาแบบ stock cooler เอาแรมปกติ เอา power supply ปกติอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ประมาณ20,000 กว่าบาท แต่ว่าเครื่องนี้คือแบบเหมือนเพิ่มเคสเข้าไป เพิ่มชุดน้ำเปลี่ยนแรมเปลี่ยน power เพิ่ม M.2 เพิ่ม hard disk ราคามันเลยโดดไปเจอประมาณ 3 กว่า ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่คนเลือกว่าอยากได้สเปคประมาณไหนนั่นเอง เฉพาะชุดน้ำก็ 3,000 เคสก็2เคสก็ประมาณ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยก็ 5,000 กว่าบาทแล้ว ถ้าเราเอาเดิมๆ ก็สามารถที่จะลด cost ตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับ i50 400F Mainboard MSI B460 MA Pro RAM 16 GB bus 3,200 กับตัว Corsair Vengeance RGB Pro SL ตรงนี้การ์ดจอเป็น 1050 Ti นั่นเอง Power Supply 650 วัตต์ Antec Atom ชุดน้ำระบายความร้อนเป็นของ Thermaltake TS 240 ARGB Sync นะครับ ชุดน้ำ2ตอน 240 มม หม้อน้ำวางหน้า ตรงนี้คือตัวนี้เป็นชุดน้ำ Thermaltake แล้วก็เคส Thermaltake แบบนี้นะครับ เรียบร้อย Samsung 9.0 Evo Plus ครับ NVMe M.2 ฮะขนาด 500 กิก นี่เรียบร้อยแล้วก็ Hard Disk Drive 1 T เนาะประมาณนี้นะเครื่องนี้ประมาณ 60,000 นะครับ 60,000 เป็นลม ไม่ใช่เป็นลม ไม่ใช่จะเป็นลมแบบเหนื่อยนะเป็น heat sink ลมขำอะไรแต่ heat sink ลมระบายความร้อนนะครับ AMD Ryzen 7 AMD Ryzen 7 5800X ครับ 8 Core 16 Thread Turbo 4.7 GHz PCIe Gen 4 ครับ Mainboard ASUS Prime B550 MK RAM 4 สล็อตการ์ดจอเป็น Inno 3D GeForce RTX 3060 Power Supply เหมือนเดิม Antec Atom B650 650 วัตต์ 80 plus Bronze SSD 1 TB RAM 16 GB Kingston Fury แล้วก็สำคัญคือชุดลมระบายความร้อนนี่คือจะเป็นของ Be Quiet Shadow Rock 3 แบบพรีเมียม แล้วเป็นตัวไว้นะครับ ตัวไว้ก็คือว่า เป็น heat sink สีขาวตรงนี้สกรีน Be Quiet ตรงนี้เป็นสีดำอย่างนี้ พัดลมขนาด 120 มม 1 ตัวในการที่จะระบายความร้อนและ heat sink เป็นก้อนเริ่มเทิมเลยดังนั้นเนี่ยตัวนี้ไปชนกับหม้อน้ำชุดน้ำที่เป็นหม้อน้ำ2ตอนได้แบบสบายๆนะครับผล test มีให้เห็นใน YouTube อยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะอันนี้คือ sink ลมเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความที่จะแบบกังวลเรื่องน้ำรั่วบางคนที่กลัวก็มีนะดังนั้นเนี่ยแล้วแต่ถ้าชุดน้ำระบบปิดอย่างนี้ มันก็ไม่ได้อันตรายอะไรสักทีเดียวก็คือใช้งานได้ปกติชุดน้ำอย่างที่บอกชุดน้ำระบบปิดมีมาเป็น10 ปีแล้วนะเนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันต้องพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับเองหรือเครื่องนี้จบเรียบร้อย 84,000 อยากได้งบเท่าไหร่อะไรยังไงบอก iHAVECPU ครับ มีของไม่มีของเดี๋ยวว่าอีกทีแต่ว่าถ้าไม่มีของก็จะหาให้แล้วกัน สั่งมาได้สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับเดี๋ยวเจอกันเนี่ยผมไปรามอินทราก่อนนะครับเจอกันฮะ